ผู้ที่เข้าเส้นชัยโดยไม่ถูกจับภายใน ห้า นาทีได้ จะผ่านรอบนี้ไป
สนับสนุนโดย สบู่ตาขี้ปลาถูไปถูมาเอ้าหลุดมือ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับประเด็นร้อนเกี่ยวกับข่าวการเมืองกันนะคะ คุณก่อเกียรติเป็นนักการเมืองหนุ่มอนาคตไกลได้มีข่าวอื้อฉาวว่าครอบครัวฝ่ายภรรยาของคุณก่อเกียรติพัวพันกับการทุจริตฮั้วประมูลโครงการขนาดใหญ่มูลค่าหลายพันล้านของกระทรวงที่รับผิดชอบดูแลโดยคุณก่อเกียรติเนี่ยอ้างว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกรณีอื้อฉาวที่เกิดขึ้นหลังจากได้มีการขยายผลผ่านสื่อมวลชนมีทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองได้มีการเรียกร้องให้คุณก่อเกียรติออกมารับผิดชอบด้วยการลาออกอย่างไรก็ตามหัวหน้าฝ่ายการเมืองที่เขาสังกัดได้ออกมาตอบโต้ข่าวว่าคุณก่อเกียรติเป็นคนดีส่วนข้าราชการในกระทรวงเองก็ให้ความเห็นว่างานที่ก่อเกียรติได้ริเริ่มไว้เป็นรูปเป็นร่างหากเขาไม่อยู่คณะทำงานอาจเสียขวัญและกำลังใจก็ติดตามกันต่อนะคะว่าจะเป็นยังไงกันต่อไป
ที่รักมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับข่าวนี้บ้าง
ถ้าอยากรู้เราไปดูในสไลด์ present กันเลย